สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาหาหลักร้อยบนงวดวันที่ 17 มกราคมนะคะ หลักร้อยบนของเรานี่งวดนี้มีอยู่ทั้งหมดอยู่ 5 สูตรนะคะมีอยู่ทั้งหมด 5 สูตรจะเป็นสูตรเดิมนะคะสูตรเดิมที่ยังเดินดีอยู่ในงวดก่อนๆที่ผ่านมานะคะแต่บางงวดก็ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่การันตีว่ามันจะถูก 100% ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับสูตรที่1นะคะเป็นสูตรเดิมที่ใช้ตั้งแต่ปี 63 นะคะแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่หลุดอยู่นะคะก็ไม่ได้ตามมันต่อหลังจากนั้นมันเริ่มกลับเข้ามาใหม่นะคะเริ่มกลับเข้ามาใหม่ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะก็ได้10งวดต่อเนื่องกันแล้วนะคะ10งวดรวดแล้วที่มันเข้ามา มีเลขเด่นเพียงแค่4ตัวเท่านั้นสำหรับสูตรนี้ เราจะใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันของรางวัลที่1นะคะก็คือ1บวก9แล้วก็บวกค่าคงที่4แบบนี้นะคะ ก็จะได้1บวก9บวก4ได้เท่ากับ14เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ4เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวก2ได้6ตัวที่3บวก1ได้7ตัวที่4บวก1ได้8มีอยู่4ตัวนะคะ4 6 7 8ตัวไหนจะมาในหลักร้อยบนงวดวันที่17มกราคม64เราไปลุ้นกันนะคะมันจะเป็นงวดที่11ที่ต่อเนื่องได้หรือไม่นะคะมีเลขเพียงแค่4ตัวเท่านั้นโอกาสและความน่าจะเป็นมันก็จะลดน้อยกว่าตัวที่มันสูตรที่มันมีเยอะๆนะคะแต่ว่าความน่าเชื่อถือก็คือ10งวดที่ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับสูตรที่2นะคะสูตรที่2ก็เป็นสูตรเดิมที่เดินต่อเนื่องนะคะ20งวดแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้ให้เราใช้หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1นะคะเป็นเลขเด่นตัวแรกก็คือ5นะคะเราจะดึงมาไว้ตรงนี้นะคะ5คือเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่2บวก1เป็น6ตัวที่3บวก1เป็น7ตัวที่4บวก1เป็น8ตัวที่5เราจะบวกค่าคงที่2เป็น10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือ0นะคะส่วนตัวที่6บวก1เป็น1ตัวที่7บวก1เป็น2มีอยู่7ตัวนะคะ5 6 7 8 0 1 2ตัวไหนจะมาในหลักร้อยงวดวันที่17มกราคม65นะคะเราไปลุ้นกันนะคะมันจะเข้าเป็นงวดที่21ได้ไหมไปลุ้นกันค่ะเพราะว่างวดที่แล้วก็เดินดีอยู่นะคะต่อเนื่องเลยนะคะตัวเลขอาจจะเยอะนะคะอาจจะหลายตัวแต่ว่าในสูตรนี้มีโอกาสมาครบ10หน่วยร้อยได้สูงนะคะมีโอกาสมาครบ10หน่วยร้อยได้สูงแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะคะเพราะว่าสถิติที่ผ่านมา20งวดก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบก็ลองเอาไปเทียบชนกับสูตรของตัวเองนะคะถ้ามีสูตรของตัวเองอยู่แล้วถ้ามีเลขเด่นของตัวเองลองเอาไปดู นะคะเทียบกันดูว่ามันจะ มีตัวไหนที่ชนกันความน่าจะเป็นตัวไหนน่าจะมามากที่สุดนะคะ สำหรับสูตรที่3นะคะสูตรนี้ก็เข้ามาแล้ว15งวดนะคะเข้ามาแล้ว15งวดที่ต่อเนื่องยังไม่เคยหลุดนะคะเราจะใช้ หลัก10บวกหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่1ก็คือ9บวก1นะคะ9บวก1เท่ากับ10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือ0เป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่2บวก1เป็น1ตัวที่3บวก1เป็น2ตัวที่4บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6ตัวที่5บวก2เป็น6ตัวที่6บวก2เป็น8นะคะมี6ตัวนะคะสำหรับสูตรนี้ก็คือ0 1 2 4 6 8ตัวไหนจะมาในหลักร้อยงวดวันที่17มกราคม65นี้นะคะมันจะเข้าเป็นงวดที่16ที่ต่อเนื่องได้ไหมเราไปลุ้นกันนะคะจะเข้าเป็นงวดที่16ได้ไหม0 1 2 4 6 8ตัวไหนจะมานะคะสำหรับสูตรที่4นะคะสูตรที่4ก็เป็นสูตรง่ายๆก็สูตรเดิมอีกเช่นเดิมนะคะ สูตรนี้เข้าอย่างต่อเนื่องนะคะเข้าดีมาตลอดตั้งแต่ปี63มานะคะมันก็อาจจะมีช่วงที่มันหลุดบ้างนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็น เข้านะคะ20กว่างวดเกือบ30งวดนะคะสำหรับสูตรนี้แต่ที่แน่ๆตั้งแต่วันที่1กรกฎาคม ปี64มาเรื่อยๆยังไม่เคยหลุดเลยนะคะเราจะใช้หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่3นะคะก็คือ5บวก7เท่ากับ12เอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือ2เป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่2บวก1เป็น3ตัวที่3บวก2เป็น5ตัวที่4บวก2เป็น7ตัวที่5บวก2เป็น9ตัวที่6บวก2เป็น11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1มีเลข6ตัวนะคะก็คือ2 3 5 7 9 1 2 3 5 7 9 1คือตัวที่มีโอกาสมา ตัวที่มีโอกาสมาในหลักร้อยบนงวดวันที่17มกราคม65 2 3 5 7 9 1ตัวไหนจะมาสูตรนี้จะเดินต่อเนื่องได้อีกหรือไม่ไปลุ้นกันนะคะจะเดินต่อได้อีกไหมซึ่ง ก็แต่ละสูตรมีความน่าจะเป็นได้สูงเช่นกันทั้งหมดเลยนะคะสำหรับสูตรที่5นะคะสูตรที่5ก็จะใช้หลักร้อยบวกด้วยหลัก10ของ3ตัวครั้งที่4นะคะหลักร้อยก็คือ4หลัก10ก็คือ1แล้วก็บวก1นะคะแล้วก็บวกค่าคงที่1นะคะ4บวก1บวก1ได้เท่ากับ6เป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่2บวก1เป็น7ตัวที่3บวก1เป็น8ตัวที่4บวก1เป็น9ตัวที่5บวก2เป็น11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1ส่วนตัวที่6บวก2เป็น3ตัวที่7บวก1เป็น4 มีอยู่7ตัวนะคะ6 6 7 8 9 1 3 4นะคะตัวที่มีโอกาสมาในหลักร้อยบนงวดวันที่17มกราคม64สูตรนี้เข้ามาแล้ว16งวด เราไปดูกันว่ามันจะเข้าเป็นงวดที่17ได้หรือไม่นะคะเรามาดูค่ะว่าแต่ละสูตรเดินดีมากนะคะเดินดีมากถ้ามันไปได้ต่อก็ถือว่าดีนะคะก็ถือว่าดีได้กำไรนะคะแต่ถ้ามันหลุดนะคะถ้ามันหลุดก็ยังมีสูตรอื่นที่รองรับได้อีกนะคะแต่ว่าตอนนี้ให้เราดูที่5สูตรนี้ไว้ก่อนนะคะเลือกมา5สูตรให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะสูตรนี้เข้ามาต่อเนื่อง16งวดสำหรับสูตรนี้เข้าต่อเนื่อง20งวดนะคะ แล้วก็สูตรนี้15งวดที่ต่อเนื่องนะคะสูตรนี้ก็ ต่อเนื่องจริงๆก็15-16งวดนะคะแล้วก็ถ้าเรา นับรวมกันแล้วตั้งแต่ปี63มาเกือบ30งวดนะคะแล้วก็สูตรนี้16งวดต่อเนื่องนะคะเราไปดูค่ะว่ามันจะเดินต่อได้อีกหรือไม่สำหรับงวดวันที่17มกราคม64นี้นะคะแล้วเรามาดูว่างวดวันที่17มกราคมทั้ง5สูตรนี้ตัวที่มันชนกัน มีครบทั้ง5สูตรหรือไม่นะคะเรามาดูตัวที่ชนกันก่อนนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่า ตัวที่ชนกันทั้ง5สูตรนั้นมีตัวไหนบ้าง เรามานับเลยนะคะนับว่าตัวที่มันชนกัน5สูตรมีตัวไหน ดูเลข1ก่อนนะคะเลข1มี1 2 3 4เลข1มีอยู่4สูตรนะคะ เลข2 1 2 3เลข2มี3สูตร เลข3 1 2มี2สูตรเลข4 1 2 3มีอยู่3สูตรเลข5 1 2เลข5มีอยู่2สูตร เลข6 1 2 3 4เลข6มีอยู่4สูตร เลข7 1 2 3 4มีอยู่4สูตร เลข8 1 2 3 4 4สูตรเลข9 1 2มีอยู่2สูตร ส่วนเลข0 1 2มีอยู่2สูตรเอาละค่ะที่เราได้มาตัวที่มันชนกัน ทั้ง 5 สูตรไม่มีนะคะไม่มีตัวไหนที่ชนกันทั้ง 5 สูตรเลยจะมีชน 4 ใน 5 สูตรก็คือเลข 1 เลข 6 เลข 7 และก็ เลข 8 นะคะมีอยู่ 4 ตัวนะคะที่ชนกันใน 4 ใน 5 สูตรก็คือ 1 6 7 8 นะคะ 1 6 7 8 เรามาดูว่า ระหว่างเลข 1 เลข 6 เลข 7 ตัวไหนจะมาในหลักร้อยนะคะ นี่นะคะตัวไหนจะมาในหลักร้อยบนงวดวันที่ 17 มกราคม 64 เราไปลุ้นกันนะคะเราไปลุ้นกันว่ามันจะเข้าไหมสำหรับตัวเลข 4 ตัวนี้นะคะตัวเลข 4 ตัวนี้มันจะมาในหลักร้อยบนงวดวันที่ 17 มกราคมนี้หรือไม่นะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่มา ถ้าสมมุติว่าเรามัน 4 ตัวนี้มันไม่มาเราดูตัวกันนะคะตัวกันรองไว้นะคะก็คือตัวที่มันชนกัน 3 ใน 5 สูตรก็คือเลข 2 เลข 4 นะคะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ 2 กับ 4 ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นตัวอื่นอีกไหมคะที่เห็นก็คือมีแค่นี้นะคะ4ตัวนี้อาจจะเยอะนะคะ4ตัวนี้อาจจะเยอะแต่เมื่อเราไปดูอีกสูตรอื่นนะคะที่ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะสูตรอื่นที่ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูปรากฏว่ามันมีเลข 8ที่แซงขึ้นมามากกว่าตัวอื่นนะคะเราก็เน้นไว้ที่เลข 8 นะคะเน้นไว้ที่เลข 8 เป็นอันดับ1นะคะเลข 8 เป็นอันดับ1สำหรับเราจะให้เครดิตในการที่จะมาในหลักร้อยบนงวดวันที่ 17 มกราคมนะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเลข 8 ก็พิจารณาเลข 1 เลข 6 เลข 7 ดูนะคะว่ามันจะมาไหมสำหรับเลข 1 6 7 เลข 3 ตัวนี้รวมกันเป็น 4 ตัวกับเลข 8 นะคะถ้ายังไงก็ ฝากให้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ ทั้ง 5 สูตรนี้ก็ถือว่าสูตรที่เดินดีพอสมควรนะคะความน่าเชื่อถือและความน่าจะเป็นก็มีมากนะคะตัวที่ชนมากที่สุดไม่ได้หมายความว่ามันจะมานะคะไม่ได้หมายความว่ามันจะมาได้เพียงแค่ตัวที่ชนมากที่สุดเท่านั้นนะคะตัวที่ชนน้อยลงมารองลงมาก็มีโอกาสมาได้เช่นกันแต่ความน่าจะเป็นมันก็อาจจะน้อยกว่าตัวที่ชนมากเท่านั้นเองนะคะถ้าท่านผู้ชมมีสูตรแม่นๆของตัวเองลองเอามาเทียบกันนะคะลองเอามาชนกันว่ามันมีตัวไหนที่ชนกันมากที่สุดแล้วเราก็จะพิจารณาเน้นในตัวนั้นนะคะพิจารณาเน้นในตัวนั้น ถ้า 8 มาก็เราออกได้เลข 8 นี้ไปเทียบชนกับเลข หลัก 10 หลักหน่วยนะคะจับคู่ชนนะคะหลัก 10 หลักหน่วย แล้วเราก็จะได้ 3 ตัวตรงๆนะคะสำหรับสูตรนี้คลิปนี้ก็ให้ไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอให้เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ แล้วก็ อย่าลืมกดแชร์นะคะ อย่าลืมกดแชร์ขอให้กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป ก็แน่นอนสูตรของดิฉันมีแต่ละสูตรมีหลายตัวแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้น้อยตัวเราต้องเอาหลายๆสูตรมาชนกัน มันก็จะได้ ตัวเลือกให้น้อยลงนะคะ ดีกว่าเราไม่มีตัวเลือกให้เลือกนะคะ มีหลายตัวมาชนกันหลายสูตร มันก็จะได้ตัวเลือกที่น้อยลงนะคะ มันก็จะเป็นตัวยืนยันว่า ความน่าจะเป็นในอนาคตจากสถิติที่ผ่านมา ความน่าจะเป็น ก็ตัวที่มันชนกันมากที่สุด แล้วก็ ตัวรองลงมาก็คือตัวที่มันชนกัน น้อยลงมาอีกนะคะ แต่ว่าเราก็เน้นไว้ที่ตัวที่มันชนกันมากไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าใครเชื่อมั่นในสูตรเลขดับของตัวเองนะคะ ถ้าเชื่อมั่นในสูตรเลขดับของตัวเองว่ามันดับแน่นอนนะคะ เราก็ อย่าลืมนะคะ ดับอาจจะไม่ได้อยากดับจริงในงวดนั้นนะคะ ก็เก็บไว้สักหน่อยนะคะ ถ้าดับชนเด่นก็เก็บไว้ พิจารณาบ้างดีกว่าทิ้งไปเลยนะคะ เพราะบางครั้งนะคะ สูตรมันอาจจะมีเข้ามีหลุดได้ เช่นกันนะคะ มีโอกาสมาค่ะ มีเข้ามีหลุดถึงจะดับ ระดับไหน แบบแข็งระดับไหนก็ช่างนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีช่วงเวลาที่หลุดอยู่แน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีค่ะ